มาแต่งตัวเป็นเสี่ยวหยูกันค่ะ คือในเรื่องเนี่ยเสี่ยวหยูนั้นเขาค่อนข้างที่จะแต่งเป็น working woman มากๆ ชุดที่เขาใส่นะคะ ก็ค่อนข้างจะเป็นแนวสูทเสียมากกว่า ด้วยความที่ดิฉันนะคะ ขอ adapt นิดนึง เพราะว่าจะบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แต่งแนวแบบสาวออฟฟิศเลย แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างมีในตู้น้อย เราก็เลยขอ adapt ว่าขอเอาเสื้อผ้าที่มีอยู่ในตู้มาใส่แทนแล้วกันซึ่งก็จะเป็น feel ประมาณนี้ คือน้องจะเป็นเดรสแล้วก็มีเนคไทตรงนี้ด้วย แต่ความเสี่ยวหยูนะคะ เขาจะชอบใส่ตัวเรียกว่าตัวสูทเพราะว่าเขาเป็น working woman เนาะลองเอาสีเนื้อมาใส่ก็รู้สึกว่า ยังไม่ได้เสี่ยวหยูเสี่ยวหยูจะต้องมีความโตกว่านี้นิดนึง FAKFANG ก็เลยเอาสูทตัวนี้นะคะของซาร่ามาลองใส่ดูมันจะมีความเป็น feel ได้แล้วนะ แต่ฉันว่ามันยังมีความขาดเรื่องของทรงผม หลังจากที่แฟงไปทำทรงผมเสี่ยวหยูเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือพยายามทำให้ตรงตามเล็บที่สุด น้องจะมีความผมม้วนตรงนี้ มีไฟตรงนี้ด้วย แล้วก็ม้วนต่ำนะคะ เสี่ยวหยูค่อนข้างที่จะรวบผมต่ำนิดนึงว่าเขาเป็น working woman เรียบร้อยแล้วนี่คะ你好我叫芳芳ต้องพูดว่าอะไรอะลืม ต้องมีต่างหูสีทองด้วยตรงนี้ ใส่ต่างหูสีทองนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นซอ feel ค่ะ เรียบร้อยแล้วกับลุคเสี่ยวหยูฉบับ FAKFANG เอง ประมาณนี้นะคะ ก็แฟงก็จะใส่เป็นเดรสที่แบบมีความแฟชั่นนิดนึง แล้วก็ใส่เป็นเสื้อนี้แทน ประมาณนี้นะคะ เป็นเสี่ยวหยูได้ไหม ถ้าใครชอบลุคนี้นะคะ หรือว่าถ้าครั้งหน้าอยากให้ลองแต่งเป็นอะไร ลองคอมเมนต์มาดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองแต่งดู ต้องพูดภาษาจีนด้วยปะ คุณสันติ